ไม่ใช่หน่อยได้อีกแล้วไป
สีตาแม่ หวาน เออที่ดีละ
บ่ไล่ตัก
พอกันใช้น้ำกันได้พอดีเป๊ะ
บายบาย
พอยางแล้วลูกเด้อจะมันเมิน เวทีไปแต่เจือนไหมก็ไหม เอาขึ้นไปนักสั้น อันนี้เราสิพาหนูรู้อ่ะหนูยังมากครับ ให้ยูมาถ่ายคลิปมาเห็นก่อน
อ่า มาเดี๋ยวจะไปใส่นอมือเอิญนี่ บรรยากาศจะไปใส่นอมือเออผู้จัดการ มีโปรเจกต์ใหญ่ๆอย่างแน่ครับ สุดยอดเลยผู้จัดการ
อ่า เป็น ผู้สาวเป็นไข่ได้ไหมเนี่ยบ่ได้เป็นไข่น้ำมูจ่อยไหม
เป็นหยัง
เอาได้ไปคือเขานะ
เบิ่งเทพบ่นี่ มา นั่งเครื่องอีกแล้ว
เอาอุ้งยิงก็ไปน้ำเหรอ
บ่ ขึ้นเครื่องจักโมง
ยี่ละตู้ใครนี่เราไปมือนี่เราขึ้นนี่เราเนี่ย
ไปกลับเลยบ่อ๋อโคราชเนาะ
ไปกรุงเทพก่อนเราจังกลับมาโคราช
เลิกแล้วก็ไปเลยบ่ อ๋อ ร้องเพลงแล้วก็ไปเลยบ่
อุ้งยิงลงมานี่แหละ
แถลงข่าว
เข้าได้สิแถลงมาเลย
เท่ากับ
แดกดัน
แถลงข่าวกัน เป่าเล็กต่อไป เป่าเล็กเป่าโค้งเล็กต่อไป
สวัสดีค่ะน้องโซเฟีย
มันเดี๋ยวฉันเดียว
แล้ววันนี้ สิรอ เพิ่นร้องเพลงแล้วครับก็เดี๋ยวขึ้นรถตู้ไปนำครับมื้อนี้ครับอุ๋งอิงหมอนอิงนะครับเดินทางไปกรุงเทพกับพ่อโจ มีความรู้สึกจังไดครับมื้ออื่นสิได้แถลงข่าวให้พี่น้องฟัง
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นบ่ ฮะอย่าลืมเห็นบ่ เสียงไปเลย เสียงแหลมแหลมแมน เอาไม่กันนะ ห่วงแล้วว่าจะทั้งทึ่งยันพอลืมประกาศชื่อเจ้าของ
แล้วตกใจไว้มันเสียงอีหยัง
ตอนไฟสอดดิ
พ่อโจอย่าลืมซื้อเด้อพ่อโจ
นี่ศิลปินดาวรุ่ง โอ้ได้บักชม
ดาวร่วงครับ
มาจากไสกว่า
จากร้อยเอ็ดครับ
อยู่ร้อยเอ็ดติเดี๋ยวนี้
แม่ครับตอนนี้อยู่ชาวบ้านอยู่ร้อยเอ็ดครับผม
โอ้ คิดแล้วนะฝนตกแห้งมาก่อนน้ำทาง
โอ้ตกน้ำทางอยู่ตกแห้งอยู่ครับน้ำทาง
เก็บมันมาบ่ได้วะติ
ครับผม ติดฝนครับติดฝน
น้ำท่วมบ่
บ่ครับบ่ท่วมครับ
เอ๊ะ
ครับผม เต้ยแห่แต่ก่อนนั้น
เพลงไหนอ่ะ
บุญคุณเอวลอย
ป้าเจ้าคือหัวจัก ผู้ใดเอานี่
หาว่าเนาะเดี่ยวจารุวัฒน์ผู้นี้นี่
เบ้ ย รู้เสีย อุตส่าห์เสียงแหบทำทางมาบอก
โอ้ ไม่หอดเสียงแหบต้องทำมาบอกนะ
ยังก่อว่างหันแม่ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมื่อวันใดแม่จักควันให้กันน่ะคือประหารเตะครับแก ควันเสียงไม่ว่ามันตะแกรงลงสี ยืนหนึ่ง ตันดัง
โอ้ย
จักตอนเนี้ย ยืนหนึ่ง
ครับ บ่
เอาอีหยังจะ
นักแล้ว
บ่ายสอง
อ๋อเพิ่นนั่นอันนั้นยังข่าวยังนี่แหละ ครับ
เป็นตาดังบ่เพลงนี่เพลงหัวหน้า
ดังครับดัง
ดังอยู่ติ
ดังครับ
บ่มายองกันตัว
บ่ครับแต่จบแบบเท่ๆกันสุดยอดแล้วเนาะ อันนี้ยังยืนหนึ่งไหม
เด็กหญิงคนนี้เข้าสู่วงการ เมื่อ 8 เดือนที่แล้ว จากวิทยาสู่ธิดาดาวรุ่ง ผู้ถูกสองรางวัลลูกทุ่งระดับ
บ้าน ยกโป้ให้พ่อเพิ่นน่ะ
ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือดังต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ไปบ่ได้ดอก
ฝากพี่น้องน้ำแน่ครับ อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดครับบัตรออนไลน์
1ถึงวันที่
9 วันครับเริ่มวันที่
1
เริ่มวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับถึงวันที่ 9 บัตรราคาเหมาราคา
770 บาท
770 บาทครับตกมือละ80 บาทครับพี่น้องครับ80 กว่าบาทเนาะฝากเชียร์ฝากสนับสนุนทีมงานสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็ หลายๆช่องทางครับศิลปินหลายๆคนครับ จ้า
จ้า ดีค่ะ
สิร้อยไปใส่มือนี่
ไม่ได้ร้อย
เอาลูกสาวขึ้นรถตู้แล้วสิร้อยไปใส่
ก็กลับบ้านแล้วเนาะ
โอ้ยยันตัวได้กลับบ้านเนาะ
บ่แม่นกลับไปน้ำพ่อโจแล้วแม่น้อยไปเซาแม่น้อยก็ต้องเซา2 มื้อพุ่นใด
จ้ารู้อยู่หรอก
แม่น้อยก็เลยกลับไปนอนก่อนแล้วก็แม่น้อยเป็นหวัดแล้วตอนนี้ติดกับอุ๋งอิ๋งแล้ว
เป็นเรื่องกันละตอนนี้
ไอ้แล้วก็สิออกไปเที่ยงๆอ่ะมาเดียวมาฮอดพี่เถอะจักโมง
ประมาณ ของ6 โมงเช้า
เฮ้ยบ่แม่น งานยามมื้อแลงนั่นอันคุยอันนั้นแล้วนั่นมันมีงานช่วงแลงบ่แม่นบ่อยู่พุ่น
อยู่ไส โอโคราชบ่
แม่น
เออกะทิ ช่วงเขาแรงก่อนแรงนี่ล่ะ
6 โมงบ่คือทุ่มหนึ่ง
ประมาณนั้นน่ะประมาณนั้นน่ะ
โอเคจ้าเดี๋ยวจะไปรัดอยู่พุ่น
เอาโอเคเจอกันพรุ่งนี้
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับแม่น้อย
ทุกคนจ้า